สวัสดีนะครับ พบกับผมวุฒิอินทนิลนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องโปรแกรม Backup นะครับ ก็คือในช่วงเล็กๆน้อยๆจากวุฒิอินทนิล จะพูดคุยกันหลากหลายหลายๆเรื่องนะครับ เรื่องอาหารเรื่องอะไรก็ เรื่องการเรียนเรื่องการฟังก์ชันที่ผมทำงานอยู่นะครับ แต่วันนี้พูดถึงการ Backup Data หรือ Backup Drive ที่เราใช้งานอยู่ ทุกวันนี้นะครับ จริงๆได้ทั้ง Mac ทั้ง iOS ทั้ง Windows นะครับ แต่ผมใช้ Windows อยู่ ปกติ Windows รุ่นหลังๆเนี่ยมันจะมีตัว Backup อยู่ในตัวอยู่แล้ว แต่เราจะไม่พูดถึงตรงนั้นนะครับ ผมจะแนะนำโปรแกรมตัวหนึ่งนะครับ เป็นโปรแกรม Backup ผมเรียกมันว่า ไม่รู้มันอ่านว่าอะไร Aomei แล้วกัน Aomei Backupper Standard ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว Backup ตัวฟรีนะครับ ตัวฟรี ให้ลองใช้ลองไปโหลดดูนะครับเนี่ยตัวนี้ Aomei Backupper Standard ก็คือจะ Backup เนี่ยมันจะมี Home Mode มี Home Backup Sync Restore Clone Tools เอาเป็น Backup Backup ทั่วไป Backup ประจำวันหมายถึงว่าเรา clean เราทำความสะอาดเราอะไรกับเกี่ยวกับ Drive C ของเราไว้แล้วเนี่ย เราอยากจะ Backup เราก็ใช้เนี่ยโหมดเนี่ย System Backup ครับ เพราะว่าใน Drive นั้นอาจจะมีหลาย partition นะครับเนี่ยอย่างผมนี่เป็น Windows 11เวลา Backup เนี่ย Windows รุ่นหลังๆเนี่ยมันจะแบ่งเป็น2 part เห็นไหมครับ part แรกจะเป็น System part ที่ 2 ก็จะเป็นข้อมูล part แรกจะเป็น System หลักนะครับ แล้วก็หาที่ไว้เนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็ start backup ได้เลยนะครับ หรือจะ Backup ทั้ง disk เราก็ต้องเลือก disk มา disk ตัวไหน นี่คือ disk 1กับ disk 2 disk 2ที่เป็นนั่นเป็น Backupper อันนี้ไม่ได้พูดถึงนี่ผมเตรียมไว้จะให้เวลาจะทำตัวเรียกมา ผมมีไดรฟ์เดียวตอนนี้ ไม่ได้พ่วงไม่ได้เสียบ external นะครับ ก็ backup ทั้งลูกเลยว่างั้น จะมีกี่ partition แล้วก็จะมีกี่ Windows เนี่ยอย่างในนี้ผมมี Windows 10 กับ Windows 11 นะอยู่ในลูกเดียวกัน เป็น2 partition แต่นี่เขาแบ่งไว้เป็น System อยู่หน่อยหนึ่งหนึ่ง partition ก็จะมี System อยู่หน่อยหนึ่ง10 เมก10 กิกนะครับ10 กิก เนี่ย อันนี้ได C ก็จะเป็นนี่ แล้วก็ add เข้าไป add เข้าไปในนี้ปุ๊บ แล้วเราก็ backup อันนี้คือทั้งลูกนะครับ ทั้งลูก ก็ restore ก็เหมือนเดิมก็เรา backup ไว้ที่ไหนเราก็ไป restore มา เวลาเครื่องมีปัญหา เครื่องมีปัญหาเราก็ไป restore มา นี่วันนี้ผมเก็บไว้ที่ไดดี เนี่ยไฟล์ restore SSD Win 10 Win 10 Win 11 all อันนี้คือเป็นลูกเลยทั้งลูกเลย disk backup ส่วนในนี้ก็เป็น Win 10 นี่ backup ที่ 19 Win 11 backup ที่ 1 อะไรเงี้ยนะครับ โคลนก็คือการ clone disk ทั่วไปนะครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง tools นะครับ create bootable media อันนี้สำคัญเวลาทำ เราต้อง create เป็น นี่ตอนนี้ผมใช้เป็น SD ไว้ เพราะเครื่องนี้มารับ SD ก็เนี่ยก็ create กด create แล้วก็ Windows PE แล้วก็ next ไป มันจะก็ create แล้วมันก็จะเป็นชื่อเนี่ย backupper เนี่ย backupper ผม create ไว้แล้ว ถึงเวลาเครื่องมีปัญหาอยู่ใน BIOS เราก็ เรียก เข้า BIOS แล้วก็ให้เรียกไดรฟ์ตัวนี้มา พอเรียกไดรฟ์ตัวนี้มา มันก็จะ ถามถึงเรื่องไฟล์ที่ backup อยู่ เราก็เรียกดึงออกมา เท่านั้นเองง่ายๆ เป็นโปรแกรมง่ายๆ วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ส่วนเรื่องอื่นก็ ไม่มีอะไร ตอนนี้ก็ ลองใช้ Cubase 11 กับ Windows 11 ก็ดูดีนะครับ ดูดีมาก Windows 11 นะครับ ก็ไปลองใช้ดู Aomei Aomei อะไร สุดแล้วแต่จะเรียกผมก็ไม่รู้เรียกว่าอะไร Backupper Standard ไปลองใช้ดูนะครับ ครับสำหรับวันนี้เป็นสั้นๆนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามฝากกดติดตามสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ จะมีคลิปใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ